พบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผมก็วันนี้พามาที่เมืองสุราษฎร์นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณย่าน ถนนตลาดใหม่นะครับถนนตลาดใหม่ซอย8นะครับก็ตรง คิวรถตลาดเกษตรนะครับที่เป็นแหล่งขึ้น รถเมืองสุราษฎร์นะครับอันนี้เป็นร้าน เลี้ยงฟ้าใหม่นะครับเลี้ยงฟ้าใหม่อาตือนะครับก็มีอาหารหลายอย่างนะครับคือใครที่ตาม Channel ผมนะครับก็คงทราบดีว่าผม มีพวกเรื่องราวการเดินทางนะครับการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับ ที่สุราษฎร์เนี่ยนะครับใครจะขึ้นรถตู้นะครับหรือว่ารถไปอำเภอต่างๆเนี่ยนอกจากสถานีบขส.นอกเมืองแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะมี เครือข่ายคิวรถรถตู้นะครับมีมากมายตรงคิวรถตลาดเกษตรนะครับแล้วก็มี คิวรถของพันทิพย์นะครับพันทิพย์นี่ไม่ใช่เว็บพันทิพย์นะครับแต่ว่าเป็น บริษัทพันทิพย์ที่เขาทำรถ ไปสมุยไปกระบี่ไปภูเก็ตอะไรต่างๆที่คน ฝรั่งแล้วก็คนไทยนิยมเดินทางกันนะครับอันนี้เป็นข้าวไก่อบอันนี้แนะนำครับอร่อยมากครับ ประมาณสไตล์แบบ พวกคล้ายๆข้าวไก่อบแล้วก็ราดเอาน้ำเกรวี่น้ำ เป็นน้ำสตูอบไก่เนี่ยมาราดนะครับอร่อยครับทานกับ ซอสนะครับ ผมว่าอร่อยมากครับอันนี้ก็แนะนำร้านนี้ไว้สำหรับใครที่ต้องไปรอรถแล้วก็ หาโอกาสมาหาอะไรทานนะครับระหว่างรอรถนะครับก็อันนี้ครับข้าวไก่อบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ทานไก่หรือใครอยากจะทานอย่างอื่นเนี่ยครับ ก็มีอย่างอื่นนะครับร้านนี้มีทั้งข้าวขาหมูมีข้าวหมูแดงมีข้าวหน้าเป็ดก็คือครบ เครื่องของเหมือนกับสไตล์ร้านต่างจังหวัดสมัยก่อนที่มีข้าวต่างๆครบนะครับนี่ครับก็ทาน น้ำซุปนะครับซึมเข้าไปกับ เนื้อนะครับ นี่ก็เป็นข้าวขาหมูนะฮะนี่ครับกับผักดองนะฮะ ก็ เปื่อยนะครับเปื่อยได้ที่นะครับ อร่อยครับ แล้วก็ทานกับ ซอสเปรี้ยวๆอย่างนี้ ก็รสชาติใช้ได้เลยครับ นี้มีรถสุราษฎร์นาสารผ่านไปนะครับก็ หลายคนที่เข้ามาทานร้านนี้เขาก็รอขึ้นรถไปต่างอำเภอหรือว่าไปต่างจังหวัดนะครับมีทั้งรถตู้รถธรรมดารถพัดลมนะฮะ นี่ก็ตัดข้าวขาหมูให้เห็นกันนะครับว่า เข้ากับเนื้อนะฮะ คือเป็นร้านในละแวกนี้ที่บอกว่าทานแล้วก็หมายถึงว่าเป็นกับข้าวที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่กับข้าวเผ็ดคือบางคนเนี่ยไปเที่ยวใต้แล้วก็ ไปต่อรถอะไรเงี้ยนะครับแล้วอาจจะไม่ทานเผ็ดนะทานเผ็ดไม่ได้ก็ร้านนี้ก็ กินกับข้าวแบบกลางๆทั่วไปนะฮะนี่ก็ข้าวหมูแดงนะครับแต่พอยังไงผมก็ให้คะแนนข้าวไก่อบมากกว่าอย่างอื่นนะฮะ นี่ครับข้าวหมูแดงแล้วก็ราดเพิ่งทำมานะครับ แล้วก็ยังมีลักษณะความเป็นหมูย่างอยู่นะ หลายที่ในกรุงเทพเนี่ยหมูแดงกลายเป็นเหมือนกับ หมูต้มแล้วก็เป็นสีแดงๆแต่ว่าจริงๆหมูแดงเนี่ย มันต้องเป็นหมูย่างครับนะถึงจะอร่อยแล้วก็หอมนะครับ นี่ก็อีกมุมของข้าวหมูแดงตักให้ดูนะครับนี่ต้องตักให้ดูเห็นๆนะฮะ ว่าเนี่ยครับ ซอสนะครับ เข้ากับเนื้อ นี่ก็ตัดมาอีกอันนะครับนี่ผมไม่ได้ทานคนเดียวรวดเดียวนะไปหลายวันแล้วก็มีของเพื่อนทานด้วยครับนี่ก็เป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับก็รสชาติใช้ได้นะครับ เป็ดก็เป็นหนังนะฮะแล้วก็ ทาน น้ำซุปเนี่ยเข้ากับ ตัวข้าวก็อร่อยดีครับแต่ว่ายังไงผมก็ให้คะแนนข้าวไก่อบของเขาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสไปตรงนี้อยู่ติดกับ ง่ายๆครับติดกับ คิวรถพันทิพย์นะครับตรงคิวรถพันทิพย์เนี่ยก็เนื่องจากเขามีบริการฝรั่งก็สามารถจองตั๋วเรือจองตั๋วเครื่องบินจองอะไรได้ด้วยนะครับก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ต้อง เดินทางที่สุราษฎร์นะครับคิวรถตลาดเกษตรนะครับไม่ยากนะครับ แล้ว พบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับก็มีเรื่องเที่ยว เรื่องเดินทางเก็บตกรายละเอียดระหว่างทางมาฝากกันนะครับ คลิปที่นี่ก็คงไม่เหมือนคนอื่นเขาทำนะ ใครชอบก็ดูครับใครไม่ชอบก็ ดูไม่ดูก็ไม่ว่ากันนะฮะอันนี้เป็นสไตล์แล้วกันเราบอกกันตามตรงนะฮะก็มีเรื่องเที่ยวกับเรื่องเดินทางครับผม